สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนุ่นนุ้นกับโลกเทคโนโลยี แล้วก็ช่อง Araya Psk นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการใช้ iPad กับ MacBook โดยการที่เราจะเขียนใน iPad แล้วก็ให้มันเห็นหน้าเราด้วยนะคะ ด้วยโปรแกรม Obs นะคะ หรือว่าเป็นโปรแกรมแบบว่า stream แต่ว่าถ้าใครไม่มี iPad กับ MacBook นะคะ ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่ามันทำไม่ได้นะคะ เพราะไม่รู้วิธีค่ะ ก็รู้แค่วิธีนี้นะคะ แล้วถ้าใครมี iPad แล้วก็ MacBook พร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูคลิปกันได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็ต้องโหลดโปรแกรม Obs มาก่อนค่ะ คือโปรแกรมนี้มันแปลกประหลาดนะคะ เพราะว่าเราต้องโหลดใหม่เรื่อยๆ ถ้าใครมีวิธีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าทำยังไงไม่ต้องโหลดมันตลอดทุกครั้งนะคะ ที่อยากใช้ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ ก็คลิกเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะโอเคเอง เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็คลิกเข้าไปที่เอ่อไอคอนของ Obs เสร็จแล้วเราก็จะเข้าเข้ามาที่โปรแกรม Obs แล้วนะคะ ตอนนี้อย่างแรกเดี๋ยวขอลบซีนเก่าอันนี้แป๊บหนึ่ง ก็กด yes ไปค่ะ อะไรไม่รู้ก็ yes ไปนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็กดสร้างซีนใหม่ กดบวก ปุ้ง แล้วก็โอเค ไม่ต้องตั้งชื่ออะไรมากนะ เพราะว่าไม่ได้มีหลายซีนนะ มีแค่ซีนเดียวเท่านั้น ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะเข้าไปเอ่อเพิ่มหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งก็คือ Display Capture นะคะ ก็กดเข้าไปเลย <laughs> อันนี้ก็คือยังงง โอเค กดเข้าไปแล้วก็โอเค หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็กด อันนี้มันก็มีอยู่อันเดียวก็กดโอเคต่อไป เสร็จแล้วเราก็เพิ่มเอ่อกล้องของเราก็คือ Video Capture Device แล้วก็กดโอเคเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราไปเลือกว่าบางคนอาจจะมีหลายอันของเรามีแค่อันเดียวก็คือ FaceTime เนาะก็เลือกไปเลย แล้วก็มาปรับแต่งหน้าจอนิดหน่อยเพื่อให้มันดูแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันจะมึนหัวมาก โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อาจจะทำหน้าเล็กนิดนึง คือเวลาที่เราจะเขียนใน iPad เนี่ยมันก็ต้องใช้โปรแกรม Keynote แล้วก็ไปหาที่ Keynote ก่อน เออเปิดโปรแกรม Keynote ขึ้นมา Keynote คลิกสองที่ แล้วเราก็เลือก Basic White ก็ได้ สมมุติว่าเราไม่ได้แบบว่ามีอะไรในนั้นเนาะ ก็ลบทิ้งก่อน ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือเราต้องไปลิงก์กับ iPad อ๋อ กด play กด play ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาดูใน iPad ของเรา ซึ่ง อืม มันก็จะสามารถกดตรงมุมขวาได้ มุมขวากดเข้าไป ปุ้ง เสร็จแล้ว มันจะมีขึ้น ตอนแรกมันคือเหมือนแบบมันต้องไปเชื่อมต่อก่อน ก็คือต้องไป add device เสร็จแล้วเราก็สามารถกด play ได้ หลังจากนั้นพอเวลาเราเขียนอย่างเงี้ย เวลาที่เราเขียนใช่ไหม เราก็สามารถใช้ Apple Pencil เขียนเข้าไปในตรงนี้ได้เลย Hi am นุ่น แบบนี้ เราก็สามารถลบได้ด้วย อ้าว ลบไงนี่ ยังลบ อ๋อ ลบก็คือไม่มี ไม่มีให้ลบหรอ แล้วก็สามารถ point อย่างนี้ได้ แต่ว่าไม่มีให้ลบ <laughs> อ๋อ หรือว่ามันสามารถเปลี่ยนหน้าได้นะ หรือว่าถ้าสมมุติว่า อ่ะ สมมุติว่าเราเขียนหน้านี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เราก็เปลี่ยนหน้า อ้าว ไม่ได้ อ๋อ ต้องแอดหน้าก่อน อ่ะ แอดหน้า แอดหน้า สมมุติว่ามีสองหน้า สมมติ อ่ะ เราเขียนหน้าแรก แล้วเรากด กดในนี้ว่า play เอ้ย อันนี้ขึ้น ไม่ขึ้นนะ นี่เอาไว้ข้างล่างก่อน กด play เสร็จแล้วเรากด play แล้วก็เขียนแบบนี้ ไปดูในหน้า Obs อุ้ย ไม่ได้ เรา เราก็ไม่สามารถไปดูในหน้า Obs ได้ แต่ว่าเราก็ดูในมือถือได้เนาะ เวลาไลฟ์ ว่าบางทีรูปเราอะมันอาจจะไปทับกับอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้กดหน้าสอง สมมติว่าเราเลื่อนไปหน้าสอง เลื่อนไม่ได้ แล้วก็ไปหน้าสอง เลื่อนไม่ได้ <laughs> ก็คือต้องกดกลับกลับกลับไปเรื่อยๆ แล้วไม่มียางลบ อ๋อ นี่ไง Notes only อ้าว อ๋อ กลับกลับ ทำไมมันไม่มียางลบอ่ะ ถ้าสมมติเราจะลบอย่างนี้เราก็กดกลับ <laughs> เอออ๋อ นี่เปล่า นี่ไง อ๋อ สมมติว่านี่คือหน้าที่หนึ่ง สมมติแล้วเราไปหน้าที่สอง แล้วเราก็ค่อยเขียนหน้าที่สองอย่างนี้ไง อันนี้ก็คือได้แล้ว ถ้าใครอยากเขียนแบบสวยๆ แล้วก็ไลฟ์สดเนาะ เออ แต่ว่ายังไม่ได้บอกถึง ขั้นตอนการเอาลิงก์ไปใส่เลย เดี๋ยวเราต้องออกจากตรงนี้ก่อน เออ โอเค ออกมาแล้ว โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ก็เนี่ย เมื่อกี้หน้าจอที่ขึ้นมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ เวลาที่เราจะไลฟ์เราก็เข้าไปใน Facebook ใช่ไหม เหมือนคอมเหนื่อย แล้วก็เข้าไปที่เพจของเรา นี่ใช่ไหม ถ่ายทอดสด ตึ้ง เสร็จแล้วเราก็จะ copy ลิงก์ ของอันนี้เขาเรียกว่า stream key นี่ตรงนี้ stream key เสร็จแล้วก็ นี่ไปก๊อปคัดลอก ตึ้ง คัดลอกมา เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรง setting กดเข้าไปที่ stream แล้วก็อันนี้คือ Facebook Live ถูกต้อง ก็เอาคีย์มาวาง ปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดโอเค เท่านี้ ถ้าเราพร้อมเราก็กด start stream ได้เลย สมมุติว่าเรากด start stream ตึ้ง แล้วก็เหมือนต้องไปกดใน Facebook อีกรอบหนึ่ง เท่านั้นก็สามารถ stream ได้เรียบร้อย
แล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าเราสามารถเพิ่มพื้นหลังให้มันเป็นสีอะไรก็ได้ เราเลือกได้เลย แล้วก็ทางที่ดีเราก็ควรเอารูปแยกไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ที่เขียนแยกไว้จะได้ไม่ทับกัน เราสามารถเอาเอ่อโลโก้ของเรามาใส่ไว้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูก็จะรู้ว่าเออมันทำได้ไม่ยากเลยในโปรแกรม Obs นะคะ สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปเขียน iPad พร้อมกับอิริยาบถและหน้าตาของเรานะคะ ก็หมดไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจ Araya Story นะคะ แล้วก็ YouTube Araya Psk แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์คำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็อาจจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าตอบได้จะไปตอบค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ Obs อย่างมีความสุข